บนทะเลทุกข์ณชมพูทวีปน้อย สองแม่ทัพเต่าและงูต่างเผยร่างที่แท้จริงของตน แม่ทัพเต่าตัวใหญ่เทียบเขาไท่ซาน ตกทะเลพลันก่อคลื่นยักษ์ซัดกระหน่ำ แม่ทัพงูคล้ายจูหลง เกล็ดแดงล้ำ ดังมังกรขดกายนอนเนินน้ำสะเทือนเคลื่อนทาตรี พระคิ้วเหลืองมิหวาดหวั่นแต่อย่างใด ใช้กระบองเคี่ยวหมาป่าซึ่งแข็งแกร่งและยืดหยุ่น ต่อสู้ไปมากับสองแม่ทัพ เต่าพ่นน้ำ งูพ่นไฟ ขณะกำลังได้เปรียบอยู่นั้น พระคิ้วเหลืองกลับปลดถุงที่อยู่ตรงเอวออก และขว้างลงไปในทะเลทุกข์ สิ่งนั้นก็กลายเป็นปลาทองสิบหางตัวหนึ่ง สั่นหัวส่ายหาง พอลงน้ำก็เติบโตมหึมา พันรัดแม่ทัพเต่าจนดิ้นไม่หลุด เดิมทีแม่ทัพงูต้องการจะช่วยเหลือ แต่พระคิ้วเหลืองก็ปล่อยสัตว์ประหลาดออกมาจากถุงอีก สัตว์นี้มีเศียรพระร่างทอง มีกรงเล็บแหลมคมงอกอยู่ใต้เท้า และเข้าต่อสู้กับแม่ทัพงูบนฝั่ง จนยากตัดสินแพ้ชนะ พวกเขาทั้งสี่ต่อสู้กันอุตลุด พระคิ้วเหลืองเพียงแต่ยืนบนหน้าผา เฝ้ามองพวกเขาสู้รบกันอย่างดุเดือดไม่หยุด ปากก็พึมพำท่องคาถาไม่ขาดปาก ทันใดนั้น ลมหนาวและหิมะพัดกระโชกขึ้นฉับพลัน ปุยหิมะลอยล่องนับพันลี้ ผิวน้ำทะเลกลายเป็นน้ำแข็ง ทั้งเต่าและงูเมื่อประสบความหนาวเย็น ย่อมต้องจำศีล ต่อให้กลายเป็นเทพเซียนแล้ว ก็ยากที่จะต้านทานข้อจำกัดของธรรมชาติได้ จึงค่อยๆหมดแรงอ่อนล้า กำลังมิอาจพอต้านทาน แม้แต่ดวงตาก็ยังยากที่จะลืมในระหว่างการต่อสู้ ไม่รู้ว่าผ่านไปอีกกี่รอบ ในที่สุด แม่ทัพเต่าก็ต้านศัตรูไม่ไหว และจมลงไปในน้ำ ขณะกำลังหลับตาลงนั้น ฉากสุดท้ายที่เขามองเห็นก็คือ ใบมีดแหลมคมราวเกล็ดน้ำแข็ง คลุมทั่วท้องฟ้า ทำให้แม่ทัพงูไร้ซึ่งที่หลบซ่อน และถูกตัดจนกลายเป็นหลายท่อนอยู่ริมฝั่ง เสวียนอูผสานเต่า งูสู่สวรรค์ ฟาดปีศาจทุกกับกันฟันสังหาร หนาวเย็นจำศีลเป็นสัญชาตญาณ งูวายปราณพานอยู่มิสู้ตาย แม่ทัพเต่า